ยายมลวันนี้ได้อะไรกิน
วันนี้กินสุกี้ค่ะ สุกี้
อืมสุกี้ทะเลเหรอคะ
ค่ะทำกินเองค่ะ สุกี้ทะเล
อ๋อ
ยายมนทำกินเอง
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเบิ่ง
แต่ยายมนใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้
อืม ก็ราดหน่อยแท้
ราดแค่นี้ก็พอ
โอ้กับปลาหมึกสิ
มีปลาหมึก มีปลากระพงด้วยค่ะ
อืม
ปลากระพง หั่นไว้แล้วเดี๋ยวใส่ทีหลัง
อืม
นี่กินไปแค่นี้ก่อน นี่นะคะ นี่ผักผักของเราให้ท่านผู้ชมดูหน่อยผัก
ผักก็มีเยอะแยะเลยเด้อเพียเต็มอยู่ไม่ใช่มนมากินผักก็เลยเอาผักหลายๆพี่น้องคุณคุณนะ
ผักมีเยอะแยะ <laughs> วันนี้ยายมนสุกี้ทะเล
อืม
อืม แบบปลาหมึกกรอบกรอบ
จีปลาหมึกสดๆเนอะ
อืม
คุณน่ะน้ำเดือดพุดๆเลยแล้วลดลงจักหน่อยจ้ะพี่น้อง
อืม อืม
อืมลดเหลือแปดร้อยพอพุ่นน่ะโอ้ยหอมโอ้น้ำลายแตกเลยไม่ใช่แดงอ่ะไม่ใช่แดงก็สิไปกินอยู่ดอกแต่ว่าตอนนี้
<laughs> กินสุกี้มั้งเนี่ย
ตอนนี้ไม่ใช่แดงไปหาหาน้ำไอ้นั่นกินจะข้าวก่อน
ทำกินเองค่ะ
โออิชิยายแดงมาแล้วปิ้วพุ่น
โอ้ยขี้ยายแดงเหรอ
อืมมื้อนี้ยายแดงกินโออิชิจ้ะพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บว่ะเพื่อนน้ำเดือดผุดๆเลยอืมปลาหมึกที่เบิ่งพี่น้องนะ
อืม
กินหลายบ่ได้เลยจ้าคอเลสเตอรอล <laughs> อันอยากกินโดนๆยังกินเทื่อนึง
กินอืม
เด้งดีว่าปลาหมึกอะกรอบดีวะ
อืม
อืม
อร่อยสด
คุ้มอยู่ดอกเนื้อพูดถึงว่ากินเทื่อ
อืมจานนี้สี่ร้อย
สี่ร้อยผักมีสี่หญ้าอีกก็จักสองร้อย
แต่ก็ได้กินหลายคนอะนะ
อืมกินหลายคนพี่น้องพุ่นน่ะ
น้ำซุปน้ำจิ้มก็ทำเอง
ทุกอย่างเฮ็ดเองหมดแม้แต่ปลาหมึกอิหยังก็คั่วล้างเองกินเองเฮ็ดเองพุ่นโอ้ยเดือดผุดๆเลยจ้า
อืม หอมหอม
อืมหอม
อืมอืมมากินน้ำกันกับยายม้วนพี่น้อง
เอา มากินโออิชิคือยายแดงดิ
ตัวกันหอดเลยละ
โอ้ยมีหอดเวลงเวลากินเลยพี่น้องโออิชินี่กินยามใดก็แซ่บคือยายแดง
ไม่ยายแดงกินได้สุเวลายายม้วนกินบ่ได้เด้
กินได้ทุกเวลาเลยจ้ะยายแดงนี่โอ้ย
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง
อืมเสียงสดน้ำเป็นน้ำลายแตกเลยยายเบิ่ง
อืม อืมไปจากน้อยก่อนจากตอนสองตอนก่อนเด้อคอเลสเตอรอลเลย
อืม
อย่าฝ่ามาน้ำก้นข่อยเด้อ
พุ่นน่ะ ไอ้ไปหาหมอเขาห้ามหมดทุกอย่างบ่ได้กินดอกคันเชื่อความหมอเพราะว่า
ไอ้ที่กินอยู่นี่หมอบอกว่าว่าให้กินเนี่ย
บ่ให้กิน
มาค่ะมาแซ่บๆกับยายมลสุกี้วันนี้ทานสุกี้ทะเล โอเคนะจ้าพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าจ้า